ครับหน้าผากที่ดีใช่ไหม
ค่ะ
คุณสมบัติที่ดีคืออย่างนี้ หน้าผากที่ดีนะครับคือหนึ่งต้องกว้าง นะครับแล้วก็สูง
แล้วไปซูมอาจารย์ทำไมคะเนี่ยกล้องหมายความว่าไงคะ
เอ๊ะนี่เหมือนรังแกกันนะเนี่ย นะฮะ
<laughs> ต้องกว้างและสูง
นะกว้างและสูงสำหรับผู้ชายนะฮะ
ค่ะ
ผู้ชายที่หน้าผากกว้างและสูงคือผู้ชายเนี่ยถ้าเกิดฟ้าเปิดจะเป็นใหญ่ได้แต่ถ้าเกิดว่าหน้าผากเขาไม่สวย
อ๋อ ค่ะ
นะครับไม่สวยหรือว่าลายผมมันลงมาปิดเนี่ย
ค่ะ
ช่วงวัยต้นของชีวิตเนี่ยก็จะค่อนข้างมีปัญหา ในช่วงอายุ 15-30 แต่ผมบอกก่อนว่าหน้าผากสวยของชายกับหญิงไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ ไม่เหมือนกันนะคะ
ถ้าผู้หญิงหน้าผากกว้างมากเนี่ย
สูงด้วย
โขเมียนะฮะ
ตีเลย
ลำบากมากคือผู้ชายเนี่ยเกิดมาต้องแบกภาระถูกแล้วหน้าผากต้องกว้างไอ้เขากว้างคืออะไรออกข้างๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ออกด้านข้างคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ข้างบนนี่คือความสูง
เรามีตัวอย่างมาให้ชมไหมคะสำหรับหน้าผากกว้างและสูง ท่านนี้เลยดีกว่าค่ะถือว่าผ่านไหมคะอาจารย์
อันนี้ก็ได้ ผ่านนี่เขาหน้าผากเขาโหนกนูนด้วย
โอ้ต้องหนกนูนด้วยเป็นอาภพรเลย
นะฮะคือคนที่หน้าผากโหนกนูนเนี่ยนะครับทั้งหญิงทั้งชายดีทั้งนั้นเนี่ย
อ๋อ
จะเป็นคนที่ทำอะไรหรือคิดอะไรไวโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิต
ค่ะ
มีได้มากแต่บางคนหน้าผากเขาป้านออกมาเขาตัดออกมา
อ่ะบางคน ตรงลงมาแบบนี้เลย
หน้าผากอันนี้เป็นหน้าผากของคนที่ต้องอาศัยพึ่งพาตัวเองเป็นหลักแต่เป็นคนชอบทำอะไรเสี่ยงๆชอบทำอะไรเสี่ยงๆชอบแบบชอบลุยคิดปั๊บทำปั๊บเลย
ค่ะไว
ไวแต่ถ้าคนที่หน้าผากแคบเนี่ยเหมือนกับฟ้าดินลงโทษอย่างนึงคือว่าทำอะไรเนี่ยค่อนข้างสำเร็จช้าค่อนข้างกดดันแต่ถ้าเกิดคนที่หน้าผากแคบคือหน้าผากเนี่ยก็คือหน้าคนเราแบ่งเป็น3ส่วนนะนี่คือส่วนฟ้า
ฉับไว ค่ะ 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 ฟ้า
อันนี้คือมนุษย์
ค่ะ
อันนี้คือดิน
ค่ะ
ถ้าส่วนหน้าผากไม่สวยแต่ช่วงมนุษย์กับช่วงดินสวย
ค่ะ ค่ะ
ยังพอตัวกันไปได้แต่ถ้าเกิดช่วงหน้าผากไม่สวย
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ไม่สวยช่วงล่างก็ไม่ค่อยสวยก็เหนื่อยหน่อย
อาจารย์ค่ะเรียกว่าไม่สวยเนี่ยก็คือไม่ใช่หน้าสวยนะ
ไม่ใช่
จะบอกไม่ใช่หน้าสวยคุณผู้ชมค่ะเป็นลักษณะ
ลักษณะคือเราคุยกันทางรายการเนี่ย
ไม่สวย ค่ะ
คือตั้งแต่ผมเป็นซินแสเนี่ยนะเราจะไม่ดูคนที่หล่อหรือสวยเลยเราจะดูตามหลักของโหงวเฮ้งแต่ถ้าเกิดโหงวเฮ้งดีด้วยสวยด้วยก็ยิ่งดี
ค่ะ ค่ะ งั้นวันนี้เอาตัวอย่างขึ้นมาเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะว่าหน้าผากของใครสามารถเปรียบเทียบบ่งบอกอะไรได้บ้างท่านแรกเลยนะคะท่านนี้เลยค่ะ
โอ้นี่หน้าผากเขาสวย
ค่ะ
นะฮะ
สำหรับสุภาพสตรีนี้หน้าผากควรต้องเป็นยังไงคะอาจารย์
คือหน้าผากเนี่ยเขาควรจะโค้งโค้ง
โค้งโค้ง
โค้งโค้งแต่ถ้าเกิดผู้ชายไปได้หน้าผากโค้งๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ประเภทแบบว่า กระจงกาจิ้งเป็นตุ๊ดแต๋วอะไรไปอย่างนั้นคือแต่ว่าถ้าเกิดว่า
เอาหวานหวานอ้าว
ผู้หญิงหน้าผากโค้งๆดีมากไปสังเกตดูดาราของเมืองไทยหลายคนหน้าผากโค้งๆทั้งนั้น
ค่ะ ดีมาก คุณอ้ำพัชราภา
นะฮะแล้วก็หน้าผากเนี่ยยังอ่านถึงเรื่องของอุปนิสัยได้ด้วย
ค่ะ
หน้าผากคนเราไม่เหมือนกันนะบางคนเป็นรูปทรงตัว
ค่ะ
M อันนี้อาจจะไม่มีตัว M จะเป็นงี้ฮะ
เป็นรูปหัวใจคล้ายๆอย่างนั้นนะคะ
นะครับคนที่หน้าผากรูปตัว M เนี่ยนะครับเป็นคนที่
ค่ะเป็นยังไงคะอาจารย์
มีพรสวรรค์ในด้านของศิลปะ บันเทิงถ้าเกิดอวัยวะส่วนที่2ส่วนที่3สวยคนหน้าผากตัว
ค่ะ
M มีโอกาสจะดัง
อาจารย์คะถ้า อย่างที่บอกหน้าผากเป็นตัว M
ครับ
แต่ทำศัลยกรรมจมูกปากมาอย่างนี้นะคะอาจารย์
ก็ถ้าเกิดผมดูแล้วมันกลืน
ถือว่าผ่านชัวร์ไม่ชัวร์คะอาจารย์
ชัวร์ครับชัวร์ชัวร์
ชัวร์ปาร์ตนะคะในเรื่องของความประสบความสำเร็จทางด้านของวงการบันเทิง
นะครับ ใช่ใช่
มีโอกาสโด่งดัง
นะครับแต่
แล้วสำหรับหน้าผากที่ไม่ควรจะมีล่ะคะอาจารย์ไม่ควรเป็น
หน้าผากต่ำเกินไปหน้าผากแคบเกินไปทีนี้มันมีหน้าผากรูปตัว
ค่ะ
M ปุ๊บเนี่ยมันมีหน้าผากรูปตัว W คว่ำอีกนะ
W คว่ำ
คือตรงนี้มันป้านเข้าไป
ค่ะ
แล้วตรงนี้มันเฉียงออกมา
เป็นยังไงคะอาจารย์
คือในนี้อาจจะไม่มีตัวแบบนี้ผมจะชี้ให้ดูคือตรงนี้นะฮะ
ว่ามาเลยค่ะ
มันจะเรียกว่ามันจะ เหมือนกับว่าเป็น W อะ
เป็น W
ป้านๆคือ
แล้วก็
ไล่ผมมันกดลงมาตรงนี้เยอะ
ไล่ผมด้านข้างลงมาอีกแบบนี้นะคะ
ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับจะเป็นคุณแม่บ้านแม่เรือนที่ดี
ค่ะ ว้าว
จะไม่ค่อยวุ่นวายกับสามี
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายนะครับส่วนใหญ่หน้าผากทรงตัว
ค่ะ
W คว่ำเนี่ยถ้าเกิดอวัยวะส่วนอื่นไม่สวยนะจะเป็นคนท่องราตรี
ค่ะ
ติดเที่ยวกลางคืนนะครับทีนี้หน้าผากผู้หญิงผู้ชายก็มีความต่างกันอีก
ยังไงคะ
นะครับผู้ชายหน้าผากสี่เหลี่ยมเนี่ยเหมาะแล้วที่จะเป็นคนที่แบกภาระเป็นคนที่ออกไปหาเงินหาทองแต่ถ้าเกิดผู้หญิงที่มีหน้าผากสี่เหลี่ยม
ค่ะ ค่ะ โอ้
จะเป็นผู้หญิงชอบทำงานนอกบ้าน
หนูด้วยหรือเปล่าเนี่ย
จะไม่ชอบที่จะต้องพึ่งพาสามีหรือคู่ครองหรือเป็นคนที่
ค่ะ
เรียกร้องสิทธิความเสมอภาคคือนิสัยเหมือนผู้ชายอ่ะ
ค่ะ นิสัยแบบผู้ชาย
ถ้าเกิดหน้าผากสี่เหลี่ยมเข้ามานะ
แล้วอย่างหนูนี่เหลี่ยมไหมคะอาจารย์
ครับ มีแว่นขยายไหม <laughs>
โหนกก็ไม่เท่ากันแถมเหลี่ยมด้วยไหมอาจารย์หนูว่านะ
อ่าฮะ ก็มีส่วนของความเหลี่ยมอยู่นะครับ
เนาะ แต่คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะไม่ใช่เฉพาะของฝ้ายเท่านั้นคุณผู้ชมหลายคนเดี๋ยวดูภาพเหล่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะวิจารณ์กันว่าภาพเหล่านี้
ก็จะมีขึ้นมาให้ไหม
เป็นลักษณะเหมือนคุณหรือเปล่านะคะเริ่มต้นกันที่ภาพแรกกันเลยค่ะ
อ๋อมันจะไม่มีภาพขึ้นมานะ
ท่านนี้เลย
โอ้โหนี่สวยมาก
นี่ถือว่า
หน้าผากดีหน้าผากสวยมากโหนกนูนใช่
โหนกนูนโค้งนะคะเป็นรูปอะไรคะอาจารย์น่าจะเป็นหัวใจไหมคะอาจารย์
นะครับ เกือบแต่ว่าตรงหน้าผากเขาเนี่ยตรงกึ่งกลางหน้าผากเขาสวยมากแล้วคนนี้เป็นแต่นี่ผมยังไม่ได้อธิบายในวันนี้แต่จะบอกผ่านๆไปก่อนว่าเขาเป็นคนที่ตาเขาสวย
เกือบๆนะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตาสวยได้จะไปเสริมหน้าผากได้ดีมากและคิ้วเขาก็สวย นะครับคางเขาก็งอนขึ้นมานะฮะโอ้ดี
ค่ะ อันนี้รวย
รวย
ชัวร์ไม่ชัวร์คะอาจารย์
ชัวร์ปั๊ด
ภาพต่อไปกันเลยค่ะมาดูกันว่าหน้าผากคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ
<laughs> มีอีกไหมฮะ มีอีกไหม
นี่อ้าว
อ้าว
หมดซะแล้ว
น่าดูกันเอง
ดูกันเองคุณผู้ชมค่ะวันนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะให้อาจารย์ดูหน้าผากให้ล่ะคะสามารถส่งรูปไปที่
<laughs> ดูกันเอง
Facebook ได้ไหมคะอาจารย์
ได้
ส่งมานะคะเดี๋ยวอาจารย์จะตอบให้ทาง Facebook นะคะตามเบอร์ที่ปรากฏด้านล่างหรือถ้าวันนี้ท่านไหนอยากจะเป็นผู้โชคดีนะคะด้านหน้านี้เลยเทพเจ้า ไฉสิงเอี้ยะนะคะ
ครับ
จะเป็นของคุณค่ะวันนี้เราขออนุญาตถามคุณผู้ชมแต่ต้นรายการตั้งแต่ตอนนี้ไปก่อนเลยนะคะ
ครับ
ว่าอะไรดีคะอาจารย์
คุณสมบัติของหน้าผากที่ดี คืออะไร แล้วก็ผมแนะให้ไปไหว้ไฉจังเอี้ยะเนี่ยผมให้ไหว้วันไหนกี่โมง
เราย้ำกันไปแล้วนะคะว่าข้อมูลทั้งหมดอยู่ในรายการเนี่ยแหละค่ะ
นะครับ ครับ
ยากสักนิดนึงเพราะว่าวันนี้เทพเจ้าของเรา
ใช่
มูลค่าเกือบ 10,000 บาทจะเป็นของคุณที่โทรเข้ามาตอบท้ายรายการค่ะ
นะครับ ผมเสริมเรื่องหน้าผากนิดนึงนะ
ว่ามาเลยค่ะอาจารย์
คือท่านใดที่มีลูกแล้วลูกก็ยังอยู่ในวัยที่
ค่ะ
วัยรุ่นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าหน้าผากเขามีไรผมเยอะเกินไปเนี่ย
ประเภทแบบว่าหนุ่มเกาหลีสาวเกาหลี
พวกนี้จะใจแตกแต่อายุยังน้อยนะ
ไรเยอะๆอ๋อ
ต้องคุณพ่อคุณแม่ต้องพยายามดูให้ดีและผมบอกเลยว่าต้องมีคำถามกลับมาแน่ว่าอาจารย์แล้วงี้หนูไปถอนหรือไปกันได้ไหมคะ
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
คุณควรทำอย่างยิ่งเลย อย่างน้อยที่สุดคือดีกว่าให้มันปิดลงมาคือถ้าเกิดว่าหน้าผากก็ถือเป็นธาตุไฟ
ค่ะ
ถ้ามีไรผมปิดลงมาเยอะเนี่ยก็ถือว่าธาตุไฟดับ
อ๋อ
หมายความว่าในช่วงวัยเรียนเนี่ยจะเรียนไม่จบเอาอะ
ถ้าให้มองก็คือลักษณะเหมือนเป็นลายผมเล็กๆตรงนี้นะคะ
ลูกผมมันเยอะเกินไป
ลูกผมเยอะเกินไปโอ้ให้สังเกตน้องๆเหล่านี้เอาไว้เลยว่าอาจจะมีโอกาสที่เดินทางผิดได้
ลูกผมมันเยอะเกินไป ครับ ใช่
ขอให้ มันจะแก้ได้แค่การเปลี่ยนลายผมอาจารย์เราต้องดูส่วนอื่นเพิ่มไหมคะ
คืออย่างนี้ ใช่แต่ว่ายังไงเรานี้เราคุยเรื่องหน้าผากไงเราก็ไปดูหน้าผากก่อนถ้าเกิดว่าสมมุติว่า
ค่ะ
หน้าผากไรผมเขาเยอะ
ค่ะ
หูเขาก็ไม่ค่อยมีติ่งไม่ค่อยสวยคุณพ่อคุณแม่ต้องพยายามดูไว้เลยว่าพยายาม
ค่ะ เตรียมใจเลย ใกล้ชิดไว้
จริงๆเราไม่อยากให้ไปขีดเส้นให้ลูกนะแต่ว่าพยายามที่จะต้องหาสิ่งแวดล้อมที่ดีให้เขาหน่อยอย่างน้อยที่สุดก็คือว่าดีกว่าที่เราจะปล่อยให้เขาเลือกในทางเดินชีวิตของเขาเองและผิด
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับนี่คือไรผมที่มันตกลงมามากเกินไป
แล้วถ้าวันหนึ่งเราเกิดมีอุบัติเหตุเกิดที่หน้าผากไม่ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งมีแผลเป็นหรือว่าอาจจะต้องมีการเย็บดึงศัลยกรรมหน้าผากมันจะเปลี่ยนโงเ่เฮงไหมคะอาจารย์คะ
ผมแนะนำให้ทำ
ยังไงคะ
ก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันดูดีขึ้นคืออย่างนี้ฮะ ภาษาจีนโบราณเขาบอกว่าช่วง1 ถึง 15เนี่ยพ่อแม่ดูแลให้เราหลังจากนั้นไปเราต้องดูแลตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะบางทีอาจจะเกิดจากความซน
อืม
อาจจะเกิดจากการเล่นกีฬาอาจจะเกิดจากความห่ามหรืออะไรทั้งหลายแหล่ที่มันจะทำให้หน้าผากมัน
ค่ะ ถูกต้อง
ไม่สวย
ค่ะ
ก็คือทำให้มันดูดีมันดีกว่าไม่ดีแน่ๆ
แต่ตอนนี้เขาฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์อะไรกันเยอะทีเดียวอาจารย์ค่ะมีการเติมร่องลึกให้หน้าผากนูนขึ้นมาก็มีนะ อย่างนี้มันเปลี่ยนชะตาเราไหมคะอาจารย์
คืออย่างนี้ผมใช้คำนี้ว่าข้าวห่ออยู่หม้อคือดีเกินไปก็ไม่ใช่ดีผมก็เลยจะบอกว่าทำยังไงก็ได้คือคำว่าโง่เฮงเนี่ยนะฮะโง่เฮงดีคือความ
ค่ะ
balance นะไม่ใช่โอ้โหหน้าผากโหนกมาก
เด่นมาเลยไปฉีดฟิลเลอร์กันขึ้นมา
ยังกับ ไปยกภูเขาฟูจิออกมาอย่างเงี้ยมันเกินไปอ่ะคือมันต้องดูคือผมดูเนี่ยคือต้องคำว่าโง่เฮงดีนี่คือ balance
โงเ่เฮงต้อง balance กัน
นี่คือความสมดุลของโง่เฮง
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือว่าการที่มีหน้าผากสวยเนี่ยนะครับมันจะบอกตรงนี้ว่าบางคนหน้าผากสวยเนี่ยเขาก็จะพยายามเปิดหน้าผากซึ่งผมก็เห็นด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องผิด
แต่ถ้าปิดชะตาเราจะเปลี่ยนไหม
นะครับ